สวัสดีครับ ในคลิปนี้ครับเราจะมาต่อเจ้าตัว ROG Ally นะผ่านไปที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ เห็นไหมครับ ด้านหลังเป็นหน้าจอคอมพิวเตอร์ครับ ผมต่อพ่วงกับ ROG Ally นะครับ เดี๋ยวผมจะเอากล้องขึ้นไปดูนิดนึงนะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ผมต่อกับเจ้าตัว ROG นี่นิดนึงเห็นแล้วนี่ใช่ไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ผมเลื่อนปุ่มนะครับ ข้างล่าง เห็นไหมครับ เลื่อนได้ เห็นไหมครับ นี่ เราวิธีการต่อนะครับ เราจะต่อผ่านตัว dock ตัวนี้ครับ นี่ตัว dock นี่ตัวนี้ครับ วิธีการต่อเนี่ยก็นี่ยี่ห้อของ Orico นะครับ Orico เดี๋ยวโฟกัสหน่อยOrico นะครับ ต่อผ่าน dock นะ อันนี้ผมต่อสายคีย์บอร์ดนะครับต่อสายคีย์บอร์ดหรือจะเป็นคีย์บอร์ดบลูทูธก็ได้นะครับ หรือจะบลูทูธกับเจ้าตัว ROG Ally เลยก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นสาย HDMI ครับพ่วงกับจอนะครับแล้วนี้ก็เป็นสายชาร์จนะครับ ก็คือไปชาร์จ ก็คือพูดง่ายๆพ่วงไปด้วยแล้วก็ชาร์จแบตไปได้ด้วยนะครับ โคตรดีเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ สมมติว่าเราจะสะท้อนหน้าจอมาที่เครื่องคอม หน้าจอคอมแล้วก็ตัวออนไลน์ด้วยนะครับ ผมก็ใช้โหมดคอมพิวเตอร์ปกติเลยครับ ก็คือทำซ้ำเห็นไหมครับ ก็ขึ้นที่หน้าจอด้วยนะครับ แล้วก็ขึ้นที่ ROG ด้วย นี่แบบนี้เลย โอเคไหมครับ ก็คือทั่วไปเลยสมมติว่าเราจะขยายก็เลือกโหมดขยายก็ได้ครับ นี่ครับ ก็คือเป็น 2 หน้าจอ เราเล่นเกมที่ ROG Ally ใช่ไหมครับ แล้วก็ดู YouTube หรือว่าดูฟุตบอลที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ได้ โอเคครับ พูดง่าย ROG Ally เนี่ยมันคือคอมพิวเตอร์ดีๆ นี่แหละนะครับ ที่สามารถเล่นเกมได้โดยมีปุ่มแล้วก็พกพาได้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองเป็นโหมดอันนี้แล้วกันนะครับ โหมดทำซ้ำแล้วกัน แสดงที่จอ 2 แล้วกัน สมมติว่าแสดงที่จอ 2 อย่างเดียวนะครับ จะลองเข้าเล่น .a ดูนะครับ เข้าที่ .a นะครับ มันก็จะถามครับว่าคุณจะเล่นแบบ gamepad หมายความว่าสามารถเล่น .a ผ่านจอยสติ๊กได้เลยนะครับ เล่น .a ผ่านจอยสติ๊กได้เลยนะแต่ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Desktop Mode นะครับ นี่ก็เราเลือกแบบ Desktop Mode แล้วกัน เรากด None ครับ คราวนี้เดี๋ยวเข้า .a นะครับ มีเมาส์อยู่แถวนี้ไหม มีเมาส์เห็นไหมลองเข้าเกม เอ้า อ๋อ เครื่องนี้ไม่เคยเข้า .a เลยสักครั้งเลยนี่นะ โอเค แต่ผมต่อเมาส์ก่อน โอเคครับ ต่อเมาส์ ติดไหม โอเค เห็นไหมเมาส์ติดละ แต่ผมติดตั้ง .a ไว้แล้วนะ แต่ยังไม่ได้เคยลองเข้าเลย ก็จะลองเข้าพร้อมกันนี่แหละ นะครับ โอเค อาจจะรอติดตั้งนิดนึงนะครับกำลังติดตั้งสคริปต์อะไรสักอย่าง เพื่อเล่น .a นะครับ โอเค คราวนี้เราก็เห็นแล้วนะครับว่า มันสามารถพ่วงต่อได้ ลองเป็น PowerPoint ไหม PowerPoint นะครับ สมมติเป็น PowerPoint นี่เห็นปะ ก็ต่อ PowerPoint ได้ อ๋อ อันนี้วันนี้เปิด Store นี่นะเดี๋ยว ผมมี PowerPoint อยู่เดี๋ยวนะ ที่หน้า Desktop ที่หน้า Desktop เครื่องแรงด้วยนะ ผมบอกเลยว่าเครื่องแรงด้วย นี่ไง PowerPoint นี่ไง เปิด PowerPoint ได้ <laughs> ทำงานได้เลย นะครับ แล้วก็ภาพนี่ก็สีชัดนะ แล้วเครื่องก็ไวด้วย นะครับ กำลังลองเข้า .a นะครับ ทำไมยังเข้าไม่ได้วะ ผมทำอะไรผิดปะเนี่ย เดี๋ยวปิดก่อน เข้าได้ละ มาดูกันนะครับว่า มันจะพอเล่น .a ได้ไหมนะครับ เครื่องนี้นะครับ เอานะครับ หมุนติ้วติ้วแล้วครับ เพิ่งเข้าครั้งแรกด้วยแหละ น่าจะโหลดอะไรสักอย่างนะครับ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยไหนเปิดเสียงดิ เสียงมันออกไหนเนี่ย เสียงออกที่เครื่องนี้ไหม เดี๋ยวลองปรับก่อน ให้เสียงออกมาจากเครื่องออนไลน์ เฮ้ย ได้ ออกหน้าจอ แต่เสียงออกออนไลน์ โอ้ย โอ้ยเสียงออนไลน์บอกเลยเสียงโคตรดีเลยนะครับ ดูดิ ปรับเสียงลงไง เฮ้ย เล่นได้ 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 เดี๋ยวปรับความ เราปรับไม่ต้อง ละเอียดมากก็ได้ โอ้โห นี่สูงสุดเลย เอาแค่ มันมี3 step นะ แย่สุด กลาง ดี แล้วก็ดีสุด นั่นนะ เราเอาดีแล้วกัน นะครับ ลองแล้วกันว่าได้ไหม เฮ้ยได้ผมว่าได้ ลองเล่นกับบอทกันนะ ไม่ใช่นี้ดิ เล่นกับบอทเดียว ลองเล่นกับบอทดู
All pick.
เฮ้ย พูดเป็นเล่นนะ แต่มันก็ไม่ได้มาทำเพื่อให้เล่นมาเล่น .A นะ แต่เราก็ลองดูว่ามันพอได้ไหม ล่ะเข้าเกมแล้ว เมื่อกี้เราปรับอะไรนะแบบ ลองสุดท้ายใช่ไหมสวยไม่ใช่สวยที่สุด เฮ้ยได้ <laughs> สบาย
Prepare for battle.
บ้าบอคอแตกนะครับเล่นได้โอเคนะครับก็ รีวิวให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ